สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเข้าช่อแม่บายศรีประยุกต์จากใบกระบือพี่น้อง โอ้ยฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยทางบ้านพี่น้องฮ้อนอยู่บ่จ๊ะ ฮ้อนฮ้อนอะเลียวรอพี่น้องยามมื้อเว้นนี่บ่มีฮ้อนแฮงสิเฮ็ดเวียกฮ้อนแฮง อยู่ก็บ่เป็นอันอยู่พิลึกพิล้ำว่าฮ้อนฝนก็บ่ตกบ่โหยจักเม็ด จ้ะ ใบกระบือเด็ดมาให้ผึ่งลมไว้ก่อนเด็ดมาแล้วอย่าเพิ่งทำอะไรให้ทิ้งไว้ก่อนสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีพี่น้องจ๋าใบกระบือนี่จะบ่กรอบเวลาเฮ็ดงานนี่จะเฮ็ดง่ายนี่จะเหนียวจะหนึบพี่น้องคะบางคนใส่ใบกระบือแก่เวลาเฮ็ดก็จะกรอบก็จะแตกเนาะจ้ะฉะนั้นเฮ็ดคือพัชชาบอกนะพี่น้องคะให้ทิ้งไว้ก่อนบ่ฟ้าวให้เฮ็ดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ความจำเต็มพี่น้องจ๋าพอเฮ็ดนิ้วใบสีเสร็จเรียบร้อยเลยเนาะนิ้วนี่น่าจะเป็นอยู่พี่น้องความจำเต็มเบื่อกับโทรศัพท์อะไรหรอถ่ายค่าเดียวเพราะว่าความจำเต็มถ่ายค่าเดียวเพราะความจำเต็ม ม้วนนิ้วใบสีจ้ะม้วนนิ้วยอดใบตองหากระตัดมาค่าเดียวพี่น้องจ๋าเหี่ยว ขึ้นเบิ่งอากาศฮ้อนบ่ฮ้อนจ้ะฮ้อนแฮงอหลีมื้อนี้ นั่งอยู่กับบ่เป็นอันอยู่อันเซา สเต็ปเปอร์เย็บลงไปค่ะ หลังจากนั้นพัชชาจะใส่เป็นใบกระบือแล้วจะห่อลงมาเลยจ้ะ เปียยอดห่อลงมาเลยใส่ใบกระบือเลยค่ะ ใครจะใส่ใบตองก็ได้เด้อจ้ะตัวเปียยอดนี่พอดีได้ใบกระบือมาหลาย เหลือหลายก็เลยเสียดายก็เลยจะมาห่อลงมาเลยจ้ะ นิ้วใบสีประยุกต์ห่อลงมาตามขนาดที่เราต้องการพัชชาจะห่อทั้งหมดประมาณเจ็ดชั้นพี่น้องคะบ่ห่อยาวเนาะ พี่น้องคะเปียนี้ลงมาเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็ใส่ใบตองต่อกันสามชั้นเนาะอันนี้เราก็ที่เข้าช่อเลยเข้าช่อสไตล์พัชชานี่ใส่สเต็ปเปอร์สองตัวเด้อพี่น้องเด้อ เออไผอยากใส่ตัวเดียวก็แล้วแต่พี่น้องจ๋าแล้วแต่ความถนัดเลยแต่ว่าพื้นของพัชชาเทคนิคของพัชชาค่ะบ่ได้บอกว่าให้เฮ็ดตามเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะเพื่อหลายๆคนอยากเอาเทคนิคนี้ไปใช้เห็นนะพี่น้องคะบางคนว่าเข้าช่อแล้วมันบ่อวบมันบ่อ้วนพัชชาเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดว่าซั่นเอาเทคนิคของพัชชาไปใช้ได้จ้ะใส่สเต็ปเปอร์สองตัวเพื่อบ่ให้ผ้านุ่งขยื่นค่ะ เวลาเฮ็ดแล้วผ้านุ่งมักจะขยื่นนะพี่น้องจ๋าพอผ้านุ่งขยื่นแล้วเวลาเข้าช่อก็จะบ่บ่สวยมันจะยืดนะพี่น้องคะมันจะยืดแม่ใบสีนี่ต้องอวบนิดนึงจะแม่ประยุกต์นะจึงจะสวยแต่ถ้าแม่ยืดยาวเกินไปก็บ่สวยนะคะพี่น้องคะนี่ค่ะใบตองที่สำคัญที่สุดใบตองต้องยาวนะคะในการเข้าช่อแม่ใบสีประยุกต์เนาะแต่ใบตองที่พัชชาใช้นี่ก็บ่ยาวพี่น้องคะเบิ่งสก่อนบ่ได้แท้ๆก็ย่านได้ไปเอากล้วยน้ำว้ามาผสมประสานอยู่พี่น้องคะอืม เย็บลงไปเลยค่ะ ใบกระบือใบกระบือนี่นะพี่น้องคะหลายๆคนอาจจะฮู้หลายๆคนบ่ฮู้เนาะจ้ะใบกระบือนี่ห้ามแช่น้ำนะคะเวลาทำเสร็จแล้วห้ามแช่น้ำเลย นะคะแช่ได้อยู่ไม่ถึงยี่สิบนาทีต้องเอาขึ้นค่ะให้สะเด็ดน้ำและใส่ถังน้ำแข็งหรือว่าใส่ตู้เย็นค่ะพี่น้องคะเป็นอย่างพัชชาจังบอกอย่างนั้นใบกระบือเพิ่นช้ำง่ายพี่น้องพัชชามีประสบการณ์นะคะแช่แล้วใบกระบือเน่าแช่ข้ามคืนใบกระบือเน่าใบกระบือช้ำง่ายฉะนั้นพัชชาบ่แนะนำให้แช่นะคะพี่น้องขาอืม มันจะช้ำง่ายมาก ไม่รู้เป็นอะไรพี่น้องคะ บ่เหมือนใบตองได้ค่ะ เมื่อเราตัดมันออกก่อน ตัดออกเพื่อให้เราเข้าช่อง่ายเนี่ย เราต่อตอง เขาเอิ้นว่าต่อตองพี่น้องคะ ต่อตอง เพราะว่าใบตองเราเพิ่นสั้น เราก็ต้องต่อลงมาแนวนี้แหละ เข้าช่อไปเลย บ่ฮู้ว่าสิได้จักนิ้ว ใบตองห่อเรานี่สั้น ที่จริงใบตองห่ออย่างเงี้ยต้องยาวพี่น้องคะ บ่มีใบตองเดือนห้าพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า ความจำเต็มพี่น้อง ความจำเต็มข้อยก็บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เว้าไปเว้าไปไปแนมไปเบิ่งเพราะความจำเต็มเฮ็ดอันนี้จนสิแล้วละ บ่ถูกใจบ่ได้ดังใจปานใดพี่น้องจ๋า เพราะว่าใบตองสั้นพี่น้องคะ ที่จริงใบตองต้องยาวพี่น้อง ใบตองบ่มีเลยยาวๆจ้ะ นี่จ้ะ เข้าช่อประยุกต์เนี่ยสำคัญที่สุดเลย ต้องใบตองต้องยาวพี่น้องถึงจะสวย สั้นบ่สวยนะคะ พี่น้องคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดเจ้าค่ะ หากเบิ่งแล้วชื่นชอบในผลงานก็ฝากพี่น้องกดแชร์พัชชาหน่อยเด้อพี่น้องคะ แม่ใบสีใบกระบือเนาะค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจพี่น้องป้องปายเพื่อสุขุสุคนเข้ามาติดตามเข้ามารับชมเนาะจ้ะ ผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพระเจ้าไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ